สวัสดีครับ พี่น้องครับผม วันนี้เราเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะครับผมแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี มาแจกน้ำนะครับ เลยย่างไปเป็นสายเลยพี่น้อง <laughs> ขอบคุณแม่นางนะครับผม คุณใจดีวันนี้เพิ่นแจกน้ำครับ อ๋อ มีลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้นพร้อม ลูกชิ้นก็แจกฟรี
ขอบคุณคุณแม่นะครับที่นำน้ำแล้วก็ลูกชิ้นมาแจกพวกเรานะครับ
เอาไส้กรอกแดง
รับน้ำคนละหนึ่งขวด
จ๊ะเอ๋ ได้บ่น้ำเออ ได้น้ำไป ของหนูนานะครับ
โอ้ยยังสวนกันอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่นางนะคะ
อืม
คนละหนึ่งขวดนะจ๊ะ
ครับครับ เอาคือกันเด้ เย็นเย็นบ่ อืม
พี่ออยเป็นไม่ออยอะ
หมอลำใจ
บอกกูไม่ได้บอก
ให้กิน แม่นมันสิบ่หลายกะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะ อ่า ขอบคุณมากๆค่ะ
มีลูกชิ้นแล้วก็น้ำนะครับ
มีลูกชิ้นแล้วก็น้ำนะคะ
อุ้ยแปดเพื่อน
ไปขาวแฮะ
เอ้ยคนขาวจะเกิดจังสิล่ะ
ขอบคุณแม่นางเด้อ
อืม ขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็พี่น้องอย่าลืมเด้อครับ ผมล้อมวงซ้อมพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง สิงหาแม่นบ่สิบสอง สิงหาเด้อเนาะ ล้อมวงซ้อม สิบสอง สิงหานะครับผมพรุ่งนี้ อ่ามีกลุ่มปิดการแสดงเล็กๆน้อยๆครับผมให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในระหว่างการซ้อมนะครับผมสามารถเข้ากลุ่มปิดสนับสนุนได้นะครับ ฝากในไข่น้ำแน่เด้อครับ